ยังหาทีมใหม่ไม่ได้สักทีนะกับอดีตปีกของเชลซีอย่างเจดอนซานโชที่เพิ่งยืมมาในซีซั่นที่แล้วเนี่ยสุดท้ายข้อตกลงต่างๆตกลงกันไม่ได้ก็เลยต้องกลับไปที่แมนยูใช่ป่ะแล้วก็มีการพูดคุยกับยูเว่แล้วก็ล่าสุดมีการพูดคุยกับโรม่าว่าจะมีการดึงตัวไปแล้วก็ฝั่งของแมนยูเนี่ยตกลงค่าตัวกันได้แล้วที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์แต่เงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยยังไม่ลงล็อกยังตกลงกันไม่ได้สักทีระหว่างเจดอนซานโชกับ AS โรม่าเขาบอกว่าค่าเหนื่อยเนี่ยที่โรม่าจะให้เนี่ยมันต่ำกว่าเดิมประมาณแบบ 4 เท่าเลยอะแล้วก็เหมือนอาจจะอยู่ประมาณที่ประมาณ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เองด้วยซ้ำไปนะครับผมโหถ้าราคานี้จริงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเจดอนซานโชเนี่ยเลยยังไม่ตอบตกลงนะแล้วก็ AS โรม่าเนี่ยพยายามจะพูดคุยให้ได้พยายามจะปิดดีลให้ได้นะแล้วถ้าสุดท้ายไม่ได้จริงๆอาจจะต้องไปหาตัวเลือกอื่นอีกทางเลือกหนึ่งที่เจดอนซานโชมีอยู่นั่นก็คือเบซิกตัสในตุรกีนะครับผมตอนนี้อยากได้เหมือนกันอยากได้เหมือนกันเลยนะแต่ฝั่งของซานโชเนี่ยไม่อยากจะไปที่ตุรกีนะแต่ถ้าสุดท้ายไม่ได้ไปจริงๆแบบในยุโรปใน 5 ลีกใหญ่เนี่ยไม่มีใครมาซื้อไปอาจจะทำให้ซานโชเนี่ยเลือกไปอยู่ที่เบซิกตัสก็ได้เพราะว่าตลาดเนี่ยจะปิดอีกทีก็คือ 12 กันยายนนู่นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแฟนผีรอหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยซานโชจะได้ย้ายไปอยู่ทีมไหนมีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ